หักท้ายไว้หักท้ายไว้นั่นๆตัวนั้นอะ
โอเค ข้างหลังมีเรือมาเพิ่มแล้วนะ บอทมันยิงมาแน่ ระยะแค่นี้
เชี่ยเกือบถึงเกือบถึงเกือบถึง สูงกว่าสูงสูงหน่อย โดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยชนชน
โอเค เหลืออีกรอบเดียว
ชน ชน
เฮ้ยเหี้ยเรืออะไรเนี่ยไฟดัตแมนเหรอ เฮ้ยเรือผี
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยดัตแมนโผล่
มาทำไม
ช่วยด้วยกูเจอคนตามล่า
เรื่องของมึง
<laughs>
ฟาร์มของคือที่หนึ่ง
กูจะสาปแช่งมึง ขาเคน
เอาโอ้ อ้าย
โอเคนั่นไงเวรกรรมตามจิตทันด้วยไอ้เฮีย
Meanwhile.
ก็อย่า
เดี๋ยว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 ทำไมเรือจม <laughs> ไอ้เฮียดรอปธงด้วย
ดับธงด้วย
สไลด์ไปแล้ว
Davy Jones and the Dark Brethren can move freely between worlds. They plan to sail to the Silver Dance just as you did, to take it over and
สไลด์ไป แล้ว
ตาย ตายตาย
destroy the ferryman.
โอ้มันต้องเห็นกูแบบนี้มาตลอดเลยเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
โอเคครบสักที
ไปกลับเรือนเราดีกว่า
บลา
โดดไปดูก่อนเรือ
บลา
โอ้มีของรางวัลตรงนู้นเพียบเลย
ไหน เฮ้ยเอา
มีเพียบ
ปตีศูนย์แล้วกันกูรักตีศูนย์ เฮ้ยเรือไปแล้วไอ้เหี้ยใครปล่อยเรือเรือไปแล้ว
ว้า ว้ากูยังไม่ได้ออกเรือเลย What the fuck
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเรือกูกลับมา
ทะเลไม้โม
มึงร้องเพลงเหี้ยอะไรกันกูไม่ได้อยู่บนเรือ
เฮ้ยเอากูกลับไป
เอาให้กูขึ้นเรือก่อน อุ้ย เฮ้ยมีประตูมิติเปิดแล้ว
โอ๊ย
ซนนะอยากเก็บของ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เย้
ได้อะไรมามั่งเนี่ย
เห็นไหมเรือเราถอนสมออยู่
เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยมึงตัดสมองกูทิ้งเลยเหรอ
กูได้ยินเสียงเรือผี เอามา
อู้
ไอสัตว์มาไอ้
อ๋อ
มาดิขาเค้นมึงอยากได้ขนาดนั้นเอ้ยขาแค่นี้อะไรเมกาโลดอน
เหี้ย โอ้โ
อย่
โอ้โอ้ คิดว่าเฟี้ยวเหรอวะคิดว่าเฟี้ยวเหรอ
เออมึงคิดว่ามึงสู้กับคนอื่นมาแล้วมึงไม่จมแล้วมึงเฟี้ยวเหรอวะฮะ
ฮะ เออ
ฮะมึงเก่าว่าอย่างไหนเนี่ยฮะฮะ
คิดไงเราวิ่งไปหาคนด้วยเรือสภาพเนี้ย
<laughs> แล้วก็ไปชนแม่งเลย
เออ
อ๋อ
โหด
เฮ้ย เฮ้ย
มีคนมาเหรอ
เฮ้ย
อะไร
24
อะ
มึงมาที่เรือดิ
ทำไมวะ
เนี่ยมึงมาที่เรือ
วิ่งอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
อะไรวะ
ไอ้แจ็ค ไปไอ้เหี้ยดับไฟ
ดับไฟทันไหมเนี่ย
มันทำไงวะ
ช่างแม่งเถอะ
ไม่มัน
มัน
พายุแดงเกิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยดับไฟดีกว่า
กูจะตกปลาให้นะเพื่อนๆอย่าห่วงเลย
เอ
ไอ้สัตว์ตกปลาไม่ใช่ขุดเรือไอ้เหี้ย
มันจะขุดเรือกูเลี้ยวเหรอ
โอ้ยตกปลาขุดเรือเฉยเลยโอ้ชีวิต
เนื้อฉลามไม่ไหม
เกรียมไงเกรียมจัด
ก็เรียมไงมาขึ้นเรือมา
ไปไม่มีเหี้ยอะไรละ
ไป
กูเก็บของก่อน
เอ้า
อะ
ไอ้สัตว์เปิดเปลี่ยนเซิร์ฟคุย
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไรของมึงครับเนี่ยไอสัตว์เอ้ยกูจะได้
โอ้
เฮ้ยเรือกูจมเรือกูจมไปแล้ว
ตีไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพายุแดงอยู่ข้างหลังพายุแดงอยู่ข้างหลังพายุแดงอยู่ข้างหลัง
โอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่